สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง นี่ครับพี่น้องหลังจากรายงานสถานที่การอ่าเป็นที่แข่งกีฬากันนะพี่น้องเนาะ แอดมินผมเห็นแอดมินแม่บ่าวตุ้ยมาเจอไผ่บาทเนี่ย ป๊าดมาเจออาจารย์เต๋าครับ อาจารย์เต๋าหรือน้องเต๋าครับป๊าดสวัสดีครับ อาจารย์เต๋า เป็นจังไหนมาจังไหนเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้าสิไปใส่
ไปงานรถแห่ครับผม
แล้วเจ้าเขามาซ้อมมือไหนบาทเนี่ย
ยังบ่รู้เลยครับ
ป๊าดเจ้ามาใส่
มาแต่บ้านครับ
ขอนแก่นเลยบ่
แม่นครับ
โอ้สิไปงานรถแห่
แม่นครับอาจ
เจ้าสิไปใส่บาทนี่
ไปเอาของอยู่ห้องซ้อม
โอ้ยคิดฮอดเล่าได้พี่น้อง ตอนมินิเราก็ไปมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นครับผม
คืออย่างนี้ครับว่าปีนี้ วงใหญ่เล่นบ่
แม่นครับ
เอายังบ่ท่านถามอย่างหลายอาจารย์ไปเอาของกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวให้มาดักขาไทยเจ้า พี่น้องขวัญใจอ่าสาวๆขวัญใจหรือเปล่า อาจารย์เต๋าเฮา ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้สิเข้ายี่สิบ
ฮะ
สิเข้ายี่สิบแล้วครับ
เออสิเขายี่สิบพนาเอา อาจารย์โซกสวัสดีครับ มือทุกอย่าง มีทุกอย่างทั้งอุปกรณ์ทั้งฉิ่งทั้งฉาบทั้งแซกโซโฟน เดี๋ยวป้าด พี่น้องครับสุดยอดเลย
เอาอาวุธครับ ไป เอาอย่างนี้
ทิศทางครับเบิ้งพี่น้องเป็นยังไงเพราะว่า <coughs> อยากพูดคืออาจารย์เต๋าพี่น้องเพราะว่าได้ยินข่าวว่า อาจารย์เตยเพิ่นลงบัดนี้
เอาน้อง เอาน้องไป
เนาะ
ตีกลองให้ครับมื้อนี้พอดีมือกลอง
เอาบ่ธรรมดาเด้
มือกลองหน่วยสองเพิ่นก็มือกลองรถแห่ น้ำแป้นเตยเสด็จเพิ่นลงนะครับ
เอาเหรอ
เอาน้องไปก่อนครับแต่ว่าได้ได้ได้คนใหม่แล้วครับ
อ๋อมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับเนาะของอาจารย์ที่อ่าก่อไปใหม่มากมันเป็นธรรมชาติของคนพี่น้องโซนนี้ ตอนนี้ผมมาโฟกัสอาจารย์เต๋าพี่น้องเพราะว่า เคยสัมผัสเล่าตั้งแต่เราใหม่ๆพี่น้อง พี่น้องอาจสิประจักษ์ตาฝีมือแล้วเนาะว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้อง อาจารย์เต๋าเป็นอาจารย์ไม่ธรรมดา นี่ครับพี่น้อง
ฮะ ฮัลโหล แต่ของอ้ายก็เสียถ้าเจ้ายืมไปเดี๋ยวเขาเจ้าเอามาคืนหรอก
มันสิบ่ฮ้อนบ่ครับ มันสิบ่ฮ้อนก็
ก็สิบ่มีอยู่บ่ ฮ้อนมันฮ้อนอยู่
เฮ้ยพี่น้อง
บ่แม่นเด้ครับตีกลองนี่ห่วงหน้าตาไปก่อนเด้ครับ
ฮะ
ตีกลองนี่มันห่วง
เอาฝีมือได้บ่ห่วงติ
บ่ห่วงครับฝีมือนี่บ่ได้ห่วง
อย่าว่า
แต่มันห่วงหน้าตาเด้ครับญาติเหืออะไรไข้หน่อย
<laughs> พี่น้องมาถามเบิ่งทิศทางอาจารย์เต๋าได้พี่น้องได้ปีนี้สิเป็นจังไดผมยังบ่ทันเว้ายังบ่ได้หลาย
เราจะเอามาอยู่นำเหรอ
ยังบ่ทันฮู้ว่าสิเป็นจังได
อาจจะลงมาเล่นรถแห่ก็ได้ครับ
อ่าฟังเบิ่งครับผมว่าบ่ฮู้ครับผมบ่เว้าหยังหลายครับ <laughs> อย่าเว้าหยังหลายอย่าห่างครับเพราะว่าเอาเอาเป็นว่าเห็นซ้ำว่าเห็นครับพี่น้อง เนาะเห็นจังว่าเห็นครับดี
ครับ
นี่ครับ
เป็นปี อิหยังก็เปลี่ยนแปลงได้ครับ
แม่น
ทางแว้งน้อยนะครับ
โอ้ยพี่น้อง สัมภาษณ์ปีนี้เรารอได้อาจารย์โศกเรารอกันเพราะว่าปีกายเคยสัมภาษณ์เล่าไหมเอาบอลปีกายปีนี้ล่ะ ตอนนั้นสัมภาษณ์เราอยู่หมอชิด เนาะหมอชิดสองบ่คิดว่าสิอยู่ได้ปานนี้พี่น้อง สุดยอดอะดีฝีมือบ่ธรรมดาครับ ได้รับการยอมรับ
ฝีมือ ฝีมือบ่มีครับ
<laughs> ได้ได้รับการยอมรับจากศิลปินหลายๆคนว่าสุดยอดเลยครับพี่น้องพิษตลอด <laughs> ป๊าด อาจารย์เต๋าของเราพี่น้องขวัญใจเอ่อ
กำกองเบิดขึ้นเนาะ
ขวัญใจสาวๆหรือเปล่า ไม่รู้ สาวไหนล่ะ ขับมอไซค์มาเตียอาจารย์ ป๊าด เอาอาจารย์แบงค์
นอกนอกแล้วมันจะเก็บค่าเช่าเลยเนี่ย
อาจารย์แบงค์สวัสดีครับอาจารย์แบงค์เจ้ามาได้จังไหน
ฮะ มาตามคำ
ยังควรผมซื้ออยู่แหละ
ไปน้ำกันบ่เนี่ย
ขอ สิไปมั่งสิไปมั่งงดอันตู้ลำโพง
โอ้ยอย่าเพิ่งว่าสะเสื้อไผ่ไปก่อนสวนลำโพง
บอสิไปมั่งงดตู้ลำโพง
ป้าพี่น้อง บ่คือบ่ฝันว่ามื้อนี้สิได้เจออาจารย์เต๋าพี่น้อง
เมื่อวานก็เข้ามาครับ
บ่
แม่นครับ
ได้ใช้ยาไหมได้เนี่ย
ว่า
ลงไปลงไปมินิมค่ะเนี่ยจะตอบเมียหลาย
ว่า อาจารย์เต๋าเมียหลายอย่าว่า
ครับ
เต๋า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 
เต๋าได้อีกบ่นี่
โอ้พี่เต๋าอยู่พี่
เอาอาจารย์อ้วนสวัสดีครับอาจารย์อ้วนยังอยู่นะอาจารย์พล
ยังอยู่ครับผม
ใช้ยาไหมเนาะจะตอบเมียหลาย
ยังอยู่ครับ
อืมพี่น้องนะที่จำได้ว่าผมเคยสัมผัสเล่ามาเคยบังคับเล่าสัมผัสมาก่อน
แมนครับผม
ว่าพี่ว่าถึงก่อน
<laughs> สุดยอดเลยอันนี้ก็ไปน้ำเข้าเจ้าบอก
ไปครับผม
อ่ะช่วงนี้เพิ่นรับได้อพี่น้องเด้อห่อนเงินช่วงนี้
ครับผม
สารภาพตรงๆคือห่อนตัง
ช่วงนี้รับเบิด
เป็น
บอกน่าจะของโหเดียว
ช่วงนี้รับเบิดครับ
<laughs>
อันอันนี้นอกรอบมาเนี่ยมันต้องเสียมันต้องเสียค่าอัน
งานนี้
เสน่ห์เนี่ย
จังไดก็จะลืมมาแปลงแผ่อาจารย์เต๋าเด้อ
กระเป๋าครับ
อืมอย่าลืมมาแปลงไปเพิ่นเด้อ
ไอ้มีพัดลมมาครับ
ห่วงหน้าตาไปก่อนเนี่ย
พ้น พัดลมเขียวน้ำพ้น
เออ
ฮะ
ถามหาอยู่พัดลมเขียวหน่อยผม
มันนอกรอบเนี่ยมันต้องมันต้องเสียค่าใครด้วยเสน่ห์เนี่ย
นี่ครับส่วน
ฮะแฮ่ของของของ
คุยกันเองหมดแล้วเนาะเมื่อกี้เขาคุยแต่กับไอ้เดี๋ยววะ
เฮ้ย เอาแมนตัวมันนอกรอบมันต้องเสียค่าเสน่ห์
โอ้ย นี่ครับวันนี้ก็จะเป็นสนามกีฬาได้พี่น้องนี่ ใกล้ๆแล้วพี่น้องวันที่สิบสองนี่ครับเราจะแข่งกีฬาอีก นี่ครับพี่น้อง
ตาก็ใช้ตัวไหนไป
ส่วนอันอันนี้ผมก็ไม่ทันหูว่าอาจารย์ไหนพี่น้องถ้าเพิ่งเอาเป็นจังไหนพี่น้องผมก็จะไม่ทันหูว่าเป็นไผครับ
ก็ใช้ก็ใช้ตัวไหนไป
นี่ครับพี่น้อง
อิหยัง
ก็ใช้ตัวไหนไป
ตัวเนี่ยของที่ข่อยใส่แล้วเนาะ
ว่าตัวไหนตัว
ก็ตัวสิบสามถ้ามานี่ดิ
ตามมา
อาจารย์เต๋า
ตัวไหนไม่ใช่เลยนะ
ผมรบกวนจังหน่อยได้บ่
ได้ครับ
อ่าบอกพี่น้องยืนยันว่า เอฟ ซี นะว่าปีนี้ยังอยู่สาวหน่อยบ่
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
อืมอยู่แน่นอน
แต่บ่แต่บ่รู้ว่าสิเล่นอยู่ไสครับ
อืม อืมครับผมเอาจังไดก็ให้กำลังใจกันเนาะเดี๋ยวเจอกัน
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง
ยัง
อาจารย์เต๋าเพิ่นยืนยัน confirm แล้ว
เตรียมล้มเจ้าอะไรด้วย ไปเอาแบบ
มาเอาเตรียมพวกไปหลังของเก่ามันสิปิดก่อนไป
แบบเจ้าให้เจ้าก็ตาเสือแบบ
<laughs> นี่ครับพี่น้อง ร้านของเก่าเพิ่นสิสิปิดก่อนหยังก็บ่เข้าใจ คือหยัง
เอาของก็ไปขาย
โอ้โห อันที่ไปบ่ได้มาเล่นดนตรีติ
ที่แรกคุยกันว่าสิพาไปขาย
เอาไปจำติ <laughs> โอ้ยอย่าว่า เครื่องมือทำมาหากิน โอ้ยน้องพี่น้อง
มันเลยเป็นข่าวไง
เออ นี่ครับ
เงี้ยตรงไหน
ยังสนิท
แม่น
บอกเงี้ยตรงไหน
เนี่ยเดี๋ยวผมผมเอาไปเผื่ออยู่
บ่เหลียวอยู่ไส ในห้องเนี่ย
โอ้ส่วนท่านนี่ก็เตรียมตัวแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้าเพิ่นสิไปล่ะโชคดีครับอาจารย์เต๋าครับเพิ่นยืนยัน confirm แล้วว่า เพิ่นอยู่นี่แน่นอนพี่น้อง ยังอยู่เหมือนเดิม บ่ได้ไปไส
ฟังไหม
เอากองใส่ใส่ติดไฟ
อย่าว่า
แม่ตะกองจะติดไฟ กองที่มาไทย
ได้
เออ
ที่นี่นี่
เออจะแต่แต่สิปิดไฟแห้ง
แต่ว่าสั่งเฮ็ดมันบ่แต่ว่าได้มาแทนบ่
แต่แต่เห็นมันว่าสร้างเลยเนี่ย
อุ้ยน้องกู
ที่ได้ตีของไหมครับ
นี่ครับพี่น้อง เอา
นี่ก็ใหม่เลยดิ
แต่แต่แต่ว่าบ่ระบุว่าสิได้ยามใด
เอา
เออได้ยังไงก็ได้
แต่กำกำหนดเวลาบ่ได้ว่าสิได้ยามใด
เดี๋ยวเตาเหลืองงอแงเหรอ
ไปซื้อเลยเป็นบ่
<laughs>
ถอดเอาทั้งรถแห่เอาจีโฟไปใส่
นี่ครับพี่น้อง
เหลืองมึงไง
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องคลิปหน้าพอในเบื้องเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวนี่ครับพี่น้องให้แรงใจกับพี่น้องเนาะ แล้วก็วันที่สองอย่าลืมพี่น้องแข่งกีฬาสี ประจำมาวงหนึ่งวงสองพี่น้องของสาวน้อยเพชรแพงพี่น้องแฟนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ